ครับเรียนท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรท่านรองอธิบดีและผู้บริหารที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ ผมฉลองธนนท์ครับเกษตรจังหวัดสกลนคร ได้มาดูจุดที่บ้านพอกใหญ่ ตำบลพอกน้อยอำเภอพรรณานิคมนะครับที่ ลำน้ำปะหางและลำน้ำอูน มาบรรจบพบกันนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะระบาย ได้และพื้นและน้ำมวลน้ำเหล่านี้ก็จะ ล้นฝั่งนะครับเข้าไปท่วมพื้นที่ ของพี่น้องเกษตรกรวันนี้เรามาดู จุดที่เกิดปัญหานะครับเนื่องจากว่าพายุอูติบนี่แหละครับที่ทำให้ปริมาณน้ำทั้งมวลน้ำสองสาขาเนี่ยได้เข้ามาบรรจบพบกันนะครับไม่สามารถที่จะระบายสู่ในพื้นที่ต่ำได้ก็จะเอ่อล้นวันนี้ ก็ได้แจ้งทางเจ้าที่ของสำนักงานสำนักงานเกษตรอำเภอพรรณานิคมนะครับได้สำรวจ แล้วก็หาทางเยียวยา รวมทั้งกับทางอำเภอก็จะมีการประกาศภัยพิบัติเรื่องของความเสียหายจากน้ำท่วมของพื้นที่เกษตรกรต่อไปนะครับทีนี้ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนครและสำนักงานเกษตรอำเภอพรรณานิคมก็จะมีการ วางแผนฟื้นฟู พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบกลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ส่งเสริมการปลูกพืชฤดูแล้งในอนาคตต่อไปถ้าเกิดต้นข้าวเสียหายนะครับก็เรียนทางท่านผู้บริหารได้รับทราบครับ ที่นี่ครับเป็น หมู่บ้านวาใหญ่ ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวยนะครับได้รับอิทธิพลน้ำล้นตลิ่งของลำน้ำยามที่ล้นตลิ่งขึ้นมานะครับในพื้นที่ของเกษตรกร ของ บ้านวาใหญ่ที่นี้นะฮะก็ ขณะนี้ก็ทางเจ้าที่เกษตรอำเภออากาศอำนวยกำลังสำรวจความเสียหายแล้วก็ จะได้รายงานไปที่จังหวัดแล้วก็รายงานให้ท่านนายอำเภอได้ทราบเพื่อจะ ประกาศภัยพิบัตินะและมีแผนที่จะ เยียวยาฟื้นฟูพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบที่ลำน้ำยามล้นตลิ่งขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ พันธุ์ข้าวที่สามารถปลูกได้ใน ฤดูนี้นะครับแล้วก็อีก อันหนึ่งก็คือพืชหลังนาที่เราจะบูรณาการหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อจะช่วยเหลือเกษตรกรที่รับผลกระทบ จากน้ำยามล้นตลิ่ง